หกหนุ่มคะกับนักแสดงหน้าใหม่นะเนี่ยแก๊งเนี้ย
หน้าใหม่ครับหน้าใหม่ฝากตัวด้วยครับ
เรื่อง ThamePo Heart that Skips a Beat นะครับผม หรือว่า ThamePo The Series ครับ
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเรื่องกับอะไรยังไงคะ
เอ่อจริง ๆ เรื่องย่อก็ประมาณว่าโป้เนี่ยครับเป็นคนที่ตกงานไม่ค่อยมีประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าไหร่ แต่บังเอิญได้เข้าไปทำงานในบริษัท entertainment ที่มีวงมาก็คือน้องทั้งห้าคนอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ได้รู้จักมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีบทบาทในวงด้วยอะไรเงี้ยครับก็ปัญหาคืออะไรหรือว่าบทบาทใครจะเป็นยังไงเอ็นวิลเลียมจะเป็นยังไง
รอติดตาม
ก็รอติดตามครับผม
ถ้ารอถ้ารอติดตามไม่ไหวจะ spoil อะไรได้บ้าง
อ๋อ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอคิว read through อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะรู้อะไรมากขึ้นพร้อม ๆ กัน
ตอนนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เออใช่ครับ ตอนนี้ทุกคนอยากรู้พอกับพี่ๆเลยครับผม
แล้วจาก T-Pop เป็นนักแสดงตื่นเราตื่นเต้นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆอะไรกัน
อะไรนะ
น้องนายก็ได้
จาก T-Pop มาเป็นนักแสดง
เรียกว่าท้าทายผมมากๆครับผมเพราะว่าการเป็น T-Pop กับนักแสดงก็ค่อนข้างไกลตัวสำหรับผมเลยครับการที่มันจะมาแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในบทอ่ะมันไม่ไม่ได้ไกลตัวมากครับ ตรงที่บทมันยังเป็นบอยแบนด์อยู่แล้วชีวิตจริงก็ยังเป็นบอยแบนด์เหมือนกันก็คิดว่า
พี่ดารา
ใช่ประมาณนั้น
มันต้องมีอารมณ์ไงแบบอารมณ์ดราม่าอารมณ์ความรักโรแมนติก
ใช่อันนั้นคือสิ่งที่ท้าทายของผมมากที่สุดสำหรับผมเลยครับเพราะว่าใน character มันค่อนข้างแตกต่าง ทั้งห้าคนนี้ character ไม่เหมือนกับ LYKN เลยนะ
spoil ได้ไหม character
ไม่ใช่ถามห้าคนอ่ะเล่นเป็นตัวเองไหมหรือว่าไม่ใช่ตัวเองเลย
ก็ได้เป็นบ้างไม่เป็นบ้างครับแล้วแต่คน
แล้วแต่คนครับ
อะไรที่
แล้วยังไงฮงยังไงเราเราเป็น
อะไรที่เหมือน
อะไรที่เป็นตัวเรา
คืออาร์ตอย่างตำแหน่งผมก็ยังเป็นแรปเปอร์อยู่ในเรื่องผมก็ยังเป็นแรปเปอร์อยู่อะไรอย่างนี้แต่แบบ background เนี่ยชีวิตของตัวละครของผมเนี่ยอาจจะไม่เหมือนผมเท่าไหร่
นิสัยทำไมทำไม background เราเป็นยังไงเป็นยังไง
อ๋อ
เป็นคนรวย
ไม่แน่อาจจะเป็นมาจากใต้ดินไม่รู้ มาจาก
อะไร
คุณมีแครอทหรือเปล่า
คืออะไร
เอา
เอ็มอาร์ทีหรือเปล่า
แบบอาจจะมาจากต่างแดนต่างประเทศอะไรอย่างนี้
หรือยังเดียวประเทศแล้วนะเกาหลีญี่ปุ่น
เอาแล้วก็ลองไปเดาดูผมมาจากประเทศไหน
ไม่คงคงมาเป็นลูกครึ่งเลย
เออ
อ่าใช่แล้วก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่
เลโก้ยังไงจ๊ะปล่อยออกมาลูกมา
ไม่คือผมชอบที่มันคาดการณ์อะไรไม่ได้เลยรวมถึงพวกผมด้วย เพราะว่ารู้กันแค่นี้
เราก็รู้แค่นี้
รู้รู้เท่าแค่เท่าที่รู้เลยครับ
อะไรอย่างเราอะ character เราเป็นยังไงมาจากไหน
เท่าไหร่ปล่อยออกไปให้หมด
ครับผมเลโก้นะครับรับบทเฮ้ยเลโก้นะครับรับบทนาโนนะครับผมก็ยังคงเป็นน้องเล็กในวงเหมือนเดิมครับผมอายุ สิบแปด เท่ากันด้วยครับ แล้วก็ยังเป็น main เต้นอยู่ แต่ว่าคงจะมี background story ที่เข้มข้นกว่าในชีวิตจริง หรือว่าคนละแบบกับในชีวิตจริงอย่างเงี้ยครับก็อยากให้รอติดตามดู
character มันต่างจากชีวิตจริงไหม
แตกต่างจากชีวิตจริงไหมเหรอครับ รู้สึกว่ามีความแตกต่างอยู่ มันมันพอพอมันเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนจิตวิญญาณแล้วอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่า
นักแสดงมืออาชีพมืออาชีพ
แป๊บนึง
พอ
มีจะเสริมไหม เขาตอบแบบมีทางการนิดนึง
แล้วแต่เลยครับเอาเต็มที่เลย
ไม่ไม่
ไม่เสือของผมหรือเสือของเขา
ไม่
เราดูเขาตอบเนี่ยเขาบอกมีจิตวิญญาณเรามีมั้ยเนี่ยเขามีนักแสดงเข้าสายเลือดแล้ว
เอาผมเป็นแรปเปอร์มันก็จะยากอะไรอ่ะ
ไม่ไม่แล้วคือพูดอย่างเงี้ยแปลว่าในซีรีส์อะต้องเล่นให้ต่างจากชีวิตจริงนะ
ไม่แต่จริงๆแล้วเหมือนตัวปัญหาตัวไม่ใช่ตัวปัญหา
หลุดแล้วใครลูก
ผู้ผู้กำกับบอกว่าผมว่าแบบอารมณ์แบบตัวปัญหานิดนึงอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยชอบมีปัญหาเขาไปทั่ว
ใช่แต่ชีวิตชีวิตจริงใจเย็น
ชีวิตจริงผมน่ารักครับ
ตุ้ยน้องตุ้ยค่ะ
นี่เราจะเสริมไหม
พี่ตุ้ย
เอาพูดไป
เราเสริมไหมว่าเรื่องของเราตัวเองหรือว่า
พี่ฮงเหรอครับ
ไม่ไม่เอาเรื่องของเราก่อน
เอาเรื่องของเราผมว่าอย่างเดียวที่เหมือนใน character ผมก็คือน่าจะเป็นบอยแบนด์อยู่ก็เป็นสิ่งที่ยังไม่ทิ้งหายไปไหน อยู่ด้วยกันตลอดไป
แล้วในเรื่องเราพูดเก่งไหม
เออจริงๆในเรื่องเหมือนอาจจะต้องพูดน้อยกว่าตอนนี้
โหยาก
เป็นซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุดแล้ว
ยากมาก
ในการแบบ
คือเขาบอกว่าเขาเคยฝึกนั่งสมาธิห้านาที ไปแค่สิบวิแรกแล้วครับผม
ก็ beatbox แล้วหายใจเข้า beatbox เลย
แสดงว่าถ้าเราพูดน้อยแสดงว่าเราตีบทแตก
คือตีบทแตกเลยฉากไหนไม่มีผมพูดคือฉากไหนคือออสการ์ตุ๊กตาทองแดงเอาหอบแรง
ทองแดงออสการ์เลยว่ะ
ออสการ์เลย ถ้าผมไม่พูดนะคือออสการ์ในใจ
ไอ้อย่างวิลเลียมมารู้
เป็นโมโคอยู่ไหมครับ
เขาถามกันเลยนะครับ
ตุ๊กตาทอง
ในเรื่องใน
เม vocal อยู่ไหม ยังเป็นอยู่ครับ เพราะว่ายังก็ต้องร้องเพลงเหมือนเดิมหากินกับการร้องเพลงเหมือนเดิม ก็
เหมือนกันเหมือนเป็นบอยแบนด์เหมือนกัน
ยังเป็นบอยแบนด์เหมือนเหมือนกันแต่ว่าเรื่องเออนิสัยก็จะมีบางบาง character ที่เราต้อง relate ด้วยกัน หรือว่าบางทีก็ห่างตัวไปเลยก็ต้องไปเวิร์กช็อปกันเยอะมากขึ้น
พี่เอต้องร้องเพลงด้วยไหมคะ เราต้องเสริมทักษะ
ไม่นึกว่าพี่เอสจะเป็นนักว่ายน้ำเหมือนเดิมเพราะเขาเป็นบอยแบนด์เหมือนเดิม
จริง ๆ ตอนนี้เรายังไม่มี plan นั้นนะครับ
อ๋อ
แต่ผมมี
อ่ะ
ผมต้องการจะให้เขาเต้นเป็นแล้วก็ร้องเพลงเป็น
แต่นี่บอกไว้ว่าขอเวลาอย่าใจเย็นๆกับพี่หน่อยเพราะว่ารู้ว่าเก่งกัน ห้า คนแต่ว่าเนี่ยเริ่มจากศูนย์เดี๋ยวรอเวลาแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอก็ต้องสู้ขึ้นมาให้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับขอเวลาสักไม่ไม่ไม่นานครับสองสามปีอะไรเงี้ย
อะไรนะ
แล้วเรื่องนี้
อ๋อ
on เมื่อไหร่
สองพันเท่าไหร่
on เมื่อไหร่นะ
สองพันยี่สิบแปด จริงๆพอมาร่วมเล่นกันแล้วมันกังวลไหมอะจากบอยแบนด์จากนักแสดงต้องมารวมกันอย่างเงี้ย
ผมว่าจริงๆไม่นะครับ เพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วครับแต่ว่าอะไรนะ
ถามพี่เอสด้วยถามพี่เอสด้วย
หรือยัง พี่เอสกังวลไหมไม่เนาะ
ดูหน้าพี่เอสไม่กังวลเลย
สนิทกันอยู่แล้วนะพี่เนาะ
นี่ไม่กังวลเลย
ไม่กังวลไม่เลิกรักไม่เออไม่มีพิรุธ
โอเค ไม่กังวลครับ ใช่เออมั่นใจมากว่า LYKN ทำได้ ทั้ง part นักแสดงและ part ศิลปิน
นี่
ไม่ไม่ถามเอสจะทำได้ไหม
ได้ได้ดิเพราะว่าเออ
มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
หน่อย
เพราะว่าก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายทำเราต้องมีการเวิร์กช็อป
นี่
มีการ read through มีการทำอะไรอยู่แล้ว แล้วทุกครั้งที่ออกกองเนี่ยเราจะนอนครบ แปด ชั่วโมงอยู่แล้ว ก่อน
เพื่อสุขภาพ
ใช่เพื่อสุขภาพแล้วก็ความมี energy ในการถ่ายทำ
แล้วเรากังวลไหมร่วมงานกับ LYKN
ไม่กังวลเลยครับ กังวลตัวเองมากกว่า
เฮ้ย
ใช่เพราะว่า จริงๆจริงๆจริงๆคือก็อย่างที่พูดไปบนเวทีว่า LYKN เก่งทุกอย่าง แล้วการแสดงอ่ะมันไม่ได้ยาก LYKN สามารถทำได้อยู่แล้ว เออ
เอ็ดก็พูดเกิน
ใช่เป็นผมเป็นผมมากกว่าที่ต้อง keep up
LYKN ก็คือไม่มีปฏิเสธเลย
จริง ๆ ผมว่าเราควรปฏิเสธหน่อยเนาะ
นิดนึงนิดนึง
นิดหน่อยแล้วกัน
ไม่น่าขนาดนั้นครับพี่เอสอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันไม่ขนาดนั้นเพราะว่าพวกเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ครับ
เป็นเรื่องแรกด้วย
อาจจะให้พี่เอสเป็นอาจารย์ในการสอนการแสดง
การติว
เซนเซเซนเซ
เอาลองปฏิเสธดูลองปฏิเสธดู
เอสบอกว่าปล่อยกูไปเถอะ
ลองให้วิลเลียมปฏิเสธดู
ไม่จริงๆจริงๆก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
หมายถึงใคร
โอ้
ผม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ชื่อด้วยพี่มันมันอยู่กันเยอะ
ก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องต้องยังต้องเรียนมากขึ้นยังต้องแบบเวิร์กช็อปมากขึ้นเพราะว่าการแสดงผมก็ยังใหม่มาก ๆ เพราะว่าเราก็ได้แสดงจริง ๆ ก็คือซิงเกิลสามเนาะ
แอบรักใช่
แอบแอบรักเป็นเป็นหนังสั้น short film ก็คือ อันนี้ได้เป็นซีรีส์จริง ๆ แล้วเราก็รู้สึกว่ายังต้องเวิร์กช็อปอีกเยอะยังต้องเรียนอีกเยอะใช่อ่ะแก้ให้แล้วนะ
เก่งมากวิลเลียม
เยี่ยมโอ้โหวิลเลียม
อันนี้เริ่มเมื่อไหร่จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
ที่วางไว้คือเดือนมิถุนาครับ
เอออันนี้ก็คือเริ่มเวิร์กช็อปไปแล้ว
เออเริ่มเวิร์กช็อปไปบางส่วนครับผม แต่ว่าคิดว่าก่อนถ่ายทำจะต้องมีการทำอะไรที่มันเข้มข้นขึ้น แล้วก็พอได้บทมาต้องมี read through ด้วยกันอยู่แล้วครับ ใช่
ก็คือไม่มีความกังวลเลยตอนนี้
ใช่เออ
จริง
โทนไหนนะลูก
เขาเป็นนักร้องไง
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
ใช่ครับ
คิดว่าคิดว่าพออยู่ด้วยกันนานๆแล้วจะเราจะมีการดูดกลืนกันเข้าไปบ้างบ้างไหม
ดูดกลืน
แบบดูดกลืนเดี๋ยวพี่เอสจะมาขึ้นเวทีร้องเพลงกับ LYKN
งั้นงั้น
แค่จะไปว่ายน้ำกับพี่เอส
เออ
ก็ยังไงดี
คือผมอะคิดว่าอยากให้เขาอะร้องเพลงกับเต้น แต่ถ้าว่าเราว่ายน้ำไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดจริง
ไม่ว่าเขาทีมชาติไง
จริง
ไม่เราก็ใส่ชูชีพ
ใครจะไปรู้
ว่ายไป
ใส่ใส่ชูชีพ
ใครจะไปรู้อาจจะเจอผมเอเชียนเกมก็ได้
กีฬาอะไรเนี่ย
ฉลามเลโก้
แต่ว่าเป็นการถ่ายทำเนาะใช้ใช้กล้องช่วยเอา
อันนี้พี่มองว่าถ้าเลโก้ไปเอเชียนเกมต้องกีฬาอะไรเหมาะกับเขา
ยิมนาสติก
ได้อยู่นะ
เฮ้ยคุณตอบจริงจังเกิน
นี่เลโก้เขาพูดอย่างนี้แล้วต้องกระโดดโชว์แล้วนะ
ให้เลโก้ไปยกเหล็กเลย
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราเราไปลองเชิงกันสตาร์ลิมปิกแล้วกันนี่ซึ่งปีไปแล้วด้วย
มีไปแล้วผมจะอีกไม่รู้เมื่อไหร่
เลโก้วันนี้เลโก้ไม่มีไม่มีปฏิเสธอะไรเลยไม่แผ่วเลย
ไม่แผ่วอยู่แล้ว เรื่องการทำงานบอกเลยว่าเต็มที่
เกลียดการเปลี่ยนเสียงเราได้เราได้หลายโปรเจกต์มากเลยเสียงเราอะ
อันนั้นแหละหนึ่งในความสามารถทางด้านการแสดง เรียนเรียนมาเขาบอกว่าเสียงก็เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่สำคัญ
นี่ขนาดยังไม่เริ่มถ่ายทำก็แสดงได้แล้ว
จริงใจ sincere สุด
ดูหน้าคงแต่ละ
ไปทำฝั่งนู้น
มีอะไรเสริมไหม
เอ็นดูน้องครับ
ภูมิใจภูมิใจน้องผมพวกผมเลี้ยงมาเองกับมือ
เห็นการแสดงเขาแล้วเป็นยังไง
กังวลไหมกังวลไหม
ดีดีใจมากเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมปั้นน้องมาได้แบบว่า อยู่หมัด อยู่หมัด
อยู่หมัด
วงการบันเทิง
คุณปั้นน้องด้วยหมัดเลยเหรอ
เออด้วยหมัดแล้วก็แบบ
สตาร์ดวงใหม่
เอาอยู่เอาอยู่กับวงการบันเทิง
ๆ ตอนนี้ก็รักษาแผลช้ำในอยู่ครับผม
คือพี่เขาเรียนด้วยลำแข้งเหรอ
อืมน่าจะเป็นลำต้นเลยเนาะไปเรื่อยแล้วตอนนี้
อ่ะอย่างพี่เอสถ้าเขาอยากให้เรามาเต้นกับเขาเราจะมามาเพลงหน้า เราได้ไหม
ฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรามีกังวลอีกแล้ว
เราเรา support อยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเขาชวนเราต้องไปอยู่แล้ว
อ่ะถ้าจะต้องเต้นมันจะต้องมีเพลงประกอบด้วยไง
อ๋อใช่ครับ
ลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปเลยวะ
เออมันต้องมีเพลงประกอบแล้วมันต้องร้องกันหกคนนะ
ครับครับก็ทุกวันนี้ก็ยังเรียนเรียนอยู่ครับ เรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรเงี้ยครับ หวังว่ากว่าที่จะ on
มันน่าจะได้
ผมจะแบบพอไปด้วยกันได้
วิลเลียมต้องช่วย train พี่เขายังไงบ้าง หลังจากพาไปดูหลายคอนเสิร์ตแล้ว สีหน้าเราดูมั่นใจพี่เราด้วย
เอามั่นใจมาก
ไม่บอกไปบอกไปว่าล่าสุดที่เราเห็นพี่เขาเต้นเต้นแล้วก็ร้องเพลงอ่ะไอไองานนั้นอ่ะ
งานอะไร
งานที่ใส่ชุดมวยอ่ะ
อ๋อพรีเซนเตอร์
เป็นไงภูมิใจเราเราเรา
ภูมิใจมากจึ๊ดจึ๊ด
นี่ขออนุญาตเขาเรียกว่าขออนุญาตกดแชร์
ไม่แล้วแล้วใครมาถามไม่รู้บอกว่าพี่เอสขาเป็นอะไร
ไม่จริงครับ
ใครสอนพี่เต้น
ไม่น่าไม่น่าใช่
ไม่แต่ว่าถ้าคุณเห็นแบบตามอินสตาแกรมอ่ะ คุณเอสเขาเต้น Hit Me Up
นี่ไม่ธรรมดาเข่าเข่านี่คือช้ำนอกช้ำเขียวมาเลยทีเดียว
แล้วเขาเต้นท่าเต็มด้วยนะ
แน่ท่าเต็มด้วย
ก็เหมือนไปรู้ไปรู้มาว่าเขาฝึกฝึกฝึกเยอะมากๆ
แบบเข้าคลาสเต้นด้วย
ใช่คลาสเต้นด้วยใช่
พี่เอสเขาตั้งใจมากนะครับผม
ได้ได้ครับได้
เป็น LYKN คนที่หกเลยนะ Special Member
ไม่ได้ไม่ได้
เริ่มจากการตีลังกาก่อนนะ
โอ้
กับเลโก้
ใช่เลยแค่ต้อง
อันนี้ยาก
ผมอาจจะไม่ถ่ายซีรีส์แล้วทั้งนั้น อาจจะแบบนอนลงอยู่โรงพยาบาลอะไรประมาณเนี้ยครับ
ทำจริงๆเลย
เราได้อะไรจากซีรีส์ไหมวันนี้
ฝากฝากซีรีส์
อ่าฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ไม่รู้จะกังวลใครดี
ครับผมก็ซีรีส์เรื่อง ThamePo Heart that Skips a Beat นะครับผม พวกเราทั้งหกคนนะครับ ก็จะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำผลงานออกมาให้เต็มที่นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ไปตามด้วยครับ
ด้วยครับ
ครับ